ทำนายฝัน ฝันเห็นก้อนเมฆลอยเป็นกลุ่มก้อนบนท้องฟ้า ทายว่าจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรทางไกล หรือจะได้รับโชคจากทางไกล ควรหาโชคจากสถานที่ที่ไม่เคยไป ในช่วงนี้อาจจะต้องพูดจาระมัดระวัง เพราะมีคนคอยจะใส่ร้ายป้ายสีอยู่ตลอดเวลา ในด้านความรัก คนโสดยังลงหลักปักฐานกับใครไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามาอาจจะมีข้อเสียที่คุณรับไม่ได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามที่กำลังจะเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้านการงานการเงินช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการโดนล้วงกระเป๋า หากเปลี่ยนงานใหม่อาจจะไม่ได้รับการเวลคัมที่ดีเท่าที่ควร เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นก้อนเมฆ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า สองศูนย์เก้า